มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ใครนะ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
หน้าก็ไม่โหดใส่หนุ่ยโสดก็ไม่รอไม่ได้เจ้าชู้พี่บ่าวเออรักแม่ใจ รักจริงช่างเพรักเกเรไม่ใช่หนุ่ยเลิกคุยทั้งอำเภอแล้ววันนี้ หน้าก็ไม่โหดทำไม่โสดก็ไม่รู้ไม่ได้เจ้าชู้พูดเลยไม่เกรงใจ รักจริงทางนี้รักไม่ดีโยนทิ้งไป